ตัวนี้เป็นฝ้ายการบินนะคะ ตัวนี้เป็นฝ้ายการบินเป็นผ้าทอนะคะ ผ้าทอนะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะเพิ่งมานะคะ สีแรกเป็นสีบานเย็นนะคะ ราคา390 บาทนะคะ ค่ะ ตัวนี้ใครสั่งเป็นสีบานเย็นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูนูดค่ะ เป็นชมพูนูดนะคะ ชมพูนูดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นลายป้ายการบินนะคะ ตัวนี้นะ จ้ะต่อไปนะคะ เป็นสี ครีมอมเทานะคะ ต่อไปนะครีมอมเทานะ ครีมอมเทานะคะ390 บาททุกผืนกว้าง2 เมตรนะคะ กว้าง2 เมตรนะคะ ตัวนี้ครีมอมเทานะคะ จ้ะต่อไปนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะ สีเหลืองนะคะ จ้ะตัดชุดได้ตัดผ้าถุงได้นะคะอัดกาวนะ ตัวนี้นะ ค่ะ ค่ะ ราคา390 บาทค่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ